น้องเวทชุก OK ุชคนนี <background> <t pagar running> <t> uh ่ดิตอนทักวันศุกร์สองประจ่ายแนวนีคือเก่าพี่น้องพบกับน้องรักกาน้องมีหน้าเนาะสบายดีแานผู้ชมสบายดีปลาลุงไว้สบายดีปลาลุงทรายดีท่านผู้ชมโอ้มือนี้อยู่กับอยู่กับหลานอีหลานขี้เข่าล่ะเบิกเบมาพี่เบิกเบิกมาเบาวเชียวไม่เสร็จเด้อเบิกเบิาเสียบเสือคอเชือกคอเบิกเฮ็ดแบบบ่าวเนาะมันยังคือเนาะ อ,อ,อือคือคือคือเอาสบายดีใหม่เดีสบายดีใหม่สบาย,ย,ย,ยดีสดีทำผู้ส้มมือนีสบ,บายดีทำผู้ส้มมือนีพบกับน้องมีหน้าพบกับน้องมีหน้าฟัาดูพบกับน้องมีนาพบน้องก,กับไปหน้าพบกับน้องมีนาชื่อเจ้าเดี๋ยวดยมือนีมือนีขาวสีอย่างนั้นนัน่งลงนั่งลงมาในนังลงโอ้มือนีนั่งตักเอ๋บ่าวเอ้ยดยร้านเช้าเดีย๋ยวไปลองอยู่กับร้านเช้าอยู่กับ พี่น้องมีหน้า้วกะพ่ออันนี้พ่อกับแม่พี่น้องเบ่งพี่น้องพ่อ,งพอแม่กะก่กํลังกวอยลานอยนู่โอ้หลานใส่ก็นอนเจ้าไปใช้เบื่อยแม่จาไปใช้ ห้าแม่กับใครแม่ห้ากับใครก็แมนวินโอ้แม่แม่วินบ่โอ้ว้าจะได้บเงินโดยเรายอยไปยืนใช่ไปยืมดิพุ่นจะได้เงินเดี๋ยวบ่าวชีบ่าวได้ใครจะได้ใครจะได้เงินเดาบอกว่าจะไปอยู่ไปจะไปอยู่พุ่นเออไปอยู่มันจะแจ้งเออเด้ยแบบนี้แบบนี้จได้ เสี S S là, như như ào, ่ยวเงินให้ลานพี่น้องพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อลานสาวอยู่กับลานสาวอยู่กับลานน้อยเอาเงินเอาบ่เอาบ่แม่นนบ่เอาบ่มนอาคือบ่เอาใบใหญ่บ่เอาเอาใบได้ซะใบน้อยอยากได้เงินน้อยเป็นยังเจ้าคือได้ใบนี่มันใหญ่โพดบ่ ใบแชนโปอยากได้พี่น้องเดี๋ยวแบบนี้เอยเส้ใหม่พี่น้องเฮ้ยนี่บ้าบางใบนี้เอาเปล่า,าหายใบนี้ขอบใจเนอได้เฮดในเฮด้ด<ท>นเฮด,ด,ดขอบใจเดอแล้วก็มาเฮดไะไอีกมาจุ๊บเปล่าไหมแล้วก็แล้วก็ อ,อืมหนนี่เอาาดนี่จิบบนเกา,กาหูคว่มได้น้องไอห,หูคว่มได้ไปลงตารางปะลงตารางปะ,งงปะน้องมีนา,า,าพาพาหล่อุู้จีบบอลลินเครื่องนี่เต็มหมดเลย มีน้าจะกินยังมีนาอยากกินขนมขนมอีหยังอยากจะกินขนมไปไหนบอก<ะ>ตัวโบกตัวโบเพชรฮะอยากกินแบบตัวโบเพ็ดอยากกินแบบตัวโบเพชรโอ้เนี่ยนะขนมไปไหนขนมไปไหนตัวอย่างดิโดฮะดิโดแม่ตู้ดิโดเจ้าะจ้าอยากดิโดอโอ้พี่ปปปปโปเด้จ่ะพี่โปกระดาษพี่โปกระดาษ พี่โปรกระดาษก,กินอโอ้น้องมีนาอยู่จ๊ปีแหละน้องมีนาอยู่จ๊ปีแหละทำเป็นตู้ที่ทำเป็ตู้มีมนาอายุสามปีบ่กด้วยอายุสามปียกมือพ่อมินอายุสามปีน้องมีนาเอาเอาเสเียนนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ้าวอาเท้าใส่มวกวีดมันก็ดังเลยโอ้ยเธอ้ไอจะไปใส่ไอ้เจ้าไอ้เพื่อนบัล่าไอ้เมื่อไอ้บริยูเพื่อนบ่น้องเจได้น้องใครยูเพื่อนน้องจะยูเพื่อนโดยโดยโอ้ให้มีตูภาพพิเศษขนมแล้วจะหน่อยเนาะฮะ เวลาพาไปให้พาให้ไพ่พาไปเวลาให้คอยพาไปอ้าวคือยังให้คอยพาไปอยากพาจะพาขี huh. ่เจ้าขี oh, ่ขันยังยังโอ้จะใช่ไพพาไปเวลาให้คอยเนี่ยอ้าวคือยังให้คอยพาไปอย่าเป้าหน้าร้องไห้นะ พยายามให้ค่อยๆพาไปแบบเงินก็ค่อยใหายเลยอย่ารีบนั่น,นถือดีๆถือดีๆล่มกระเป๋าเนี่ยให้เมตโตพาไปเอาเด้เอ๊ะเอาบาปพาไปเด้อเอ๊ะให้ค่อยพาไปอีล่ะป่านโอ้ยพี่นอ้องเดี๋ยวสิไปอัปเดตอันเพื่อนสร้างวันสองให้มาบาปปุเอาไม้หน่อยฮะตึงๆบาปเอาอนนี้ เดี๋ยวจะพาชิคขนมมีแล้วพี่น้องเอาเงินให้แล้วโบวิศชูแมนแฟร์เอาะนชาวก็ได้๋ยวตั้งใจบอกกับน้องมีนาแล้วน้องพี่น้องเนาะเดีก็บมาจากอาชีพผ้ามาเบิ้งงานตัวนี้มาเบิ้งเฮือนเมือ่อวานนี้เขาสร้างอีย่างแน่พี่น้องสร้างกระเบื้องกระเบื้องมุงหลังคาจำนวนสามร้อยแผ่นเนาะ จำนวนสามรอยเพนาาว่าสีตัดหลังคาเฮือนนี้แต่ว่าเขาพี่เคยนะที่ขึ้นไปเลื่อยไห้อยู่ถชงผู้อยู่ยังบุทันได้ลงมาก็เลยวาเอา้าให้เพิ่นลงมาแล้วครับวางไหมเนาะวางไหม่โครงคาเฮือนกันลังน้ดน,น่อยนี่ดอกพี่น,น้องหลังบันไดใหญ่นะาะเฮ็ดประสันแบบอยู่ได้ชื่อๆแต่ว่า ว่ายไงซะประหยัดประหยัดงบเงินหาวเงินเงินหาวลายพี่น้องสพอรกระเบื้องอันนี้นมุดไปอยู่ประมาณสามหมื่น 30, บาทแล้วนี่นนะสะพอรกระเบื้องมุงหลังคานี่ยมุดไปสามหมื่นบาทของทุกอย่างมันก็มันก็แพงเนาะ กระซัมเก่านะพ,พ,าานะพี่องอัปเดตเธอใดกระซเก่าเนาะเกิดกระลังกรซเก่าคือเก่าเดี๋ยวสิพาหน่อยว่าสิพาล้านเนี่ยไปชื่ออันนั้นก่อนไปชื่อขนมน้องมีนาคนบ่มีมูลิดน้ำเด้นนี่นะพูดเดียว มังง่วงกับโบเป็นปีนี้ไปมีนาไปเืือนขนมป่ะพี่น้องเลยพาน้องมีนาไปเืือขนมมาแล้วไรเมื่อกี้นี่มันถ่ายอย่างเอาลงมา ไปได้ยังแน่มาพี่มาพี่เจ้าหน่ะนั่งมาพี่ปุบเลยนีนีนปลาข่อยเสือ้อนี่แหละเพณ่ได้ขนมแล้เพื่ก็ดีใจแหลปุ๊บแล้วมึงกินนี่แหละพี่น้องจะหมักป่๊ขนม,มโดยล่ะหมกักเนาะ

จะผูมักกินนะครับผมา่อยจมชวาอันเก็บไว้ดีๆทงยางนนเนี่ยไปก่นก่อนก่ออะไรยิงถีอ่อะไรยิงถี่แทบบอ่อืมอืมแท็บ <c oughs> อืม,อม บอกกับพ่เป็นกินดีๆร้านมัาขนมนบอกโดยร้านมัาขนม้านร้านมัาขนมเลยพอพอแม่ป้าลุงชื่อให้ร้านกินแน่บอกว่าพอแม่ป้าลุงชื่อให้ร้านกินแน่บอกเป็นบอก แขบสิเดนะี๋ยววันนี้บป่าก็เสียหน่าลยแขมลาพาจัเดี๋ยวสิไปเบียกไปงานก็ได้พี่น้องเลยมาอยู่กับลานลุ่มกันใส่ตรงอปอนปอนพัตพตู่ว่เมื่อกีก้ใช่ขอบะเ็นสามเมื่อกี้ใช่จะปอนขอบะเ็นอ,อยู่ในปาก โอ้ขอไเห็นนะ้องไฮไบ้ปงะหือกลัวก็กลัวก็ยองบ่อยยองไปคืนแค่นั้นที่แบบแค่สั่นเลยพี่น้องเด้ <c oughs> เดี๋ยวไปจ่ายปิดคลิปกันเนาะยอกล้านคลิปยอกล้านเล็กน้อยเนาะถ้าว่ามาก,ก,ก,กระกระไรกระแซ่พี่น้องความน่าหักของเด็กน้อยเนาะโอเคพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้อง